Nextorch T เจ็ด L นะครับ T เจ็ด L ตัวนี้เป็นไฟฉาย LEP นะครับ Light Excitation Phosphor นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ใช้ แอล อี ดี นะครับ ไม่ใช่ Light Emitting Diode นะครับ เปลี่ยนจาก แอล อี ดี เป็น LEP ก็คือตัวนี้ไม่ได้ใช้ไดโอดนะครับ เปล่งแสง แต่ตัวนี้ใช้ เป็น emitter ที่เป็น phosphor นะครับ ก็คือเป็นเลเซอร์ phosphor นั่นเอง ราคาจำหน่ายของไฟฉายรุ่นนี้นะครับ ในเว็บไซต์ tactical thai dot com ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายไฟฉายยี่ห้อ Nextorch นะครับ ในประเทศไทยอย่างเป็นทางการอยู่ที่ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ ถ้าผมจำราคาไม่ผิดนะ ประมาณ เก้าพัน กว่าบาทนะครับ แต่ เก้าพัน เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ หรือว่า เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ นี่แหละ ไม่รู้นะครับว่า เก้าพันแปดร้อยยี่สิบ หรือ เก้าพันสองร้อยแปดสิบ นะครับ แต่ เก้าพัน กว่าแน่ๆนะครับ ราคาดุเดือดไหม ดุเดือดนะครับ แพงไหมแพงนะครับ ถามว่าทำไม พอเทคโนโลยี LEP นะครับ หรือว่า เลเซอร์นะครับ ถูกนำมาใช้ในอุตสาหกรรมยานยนต์นะครับ เป็นอันดับแรกๆ แล้วอุตสาหกรรมอื่นๆนะครับ มันจะไม่ว่าจะเป็น เลเซอร์โชว์ในคอนเสิร์ต หรือว่าด้านการบินนะครับ ตอนนี้ก็เข้าสู่ยุคที่ไฟฉายมีความแรงขึ้น แอล อี ดี เองก็ตอบสนองการใช้งานได้มากแล้ว แต่ว่าผู้ผลิตเองก็ท้าทายเทคโนโลยีด้วยการนำเทคโนโลยีเลเซอร์นะครับมาใช้งานในไฟฉาย ซึ่งก็จะมีหลายยี่ห้อแล้วนะครับที่ทำออกมาไม่ว่าจะเป็น Wicked Laser หรือ Wicked Torch นะครับ ซึ่งออกมาเจ้าแรกๆเลย มี S-Beam ทำ ดับเบิลยู สิบ นะครับ ดับเบิลยู สามสิบ ออกมานะครับ มี Nextorch ผลิต ที แอล T เจ็ด แอล ออกมา แล้วก็จะมี Well ทู นะครับ ดับเบิลยู สาม ดับเบิลยู สี่ กำลังจะออก ในเร็วๆนี้ก็จะมี Phoenix มี Jet Beam อะไรออกมาอีกนะครับ ใน Nitecore อาจจะมาด้วยนะ แต่ผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะมาเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นไฟฉายยุทธวิธีนะครับ แต่ว่าเป็นไฟฉายยุทธวิธีสายพุ่งนะครับ ความเด่นของไฟฉายตัวนี้ก็คือแสงที่พุ่งไกลมากนะครับ เข้มมากๆเลย โดยการใช้เลเซอร์นะมาผลิตเป็นตัว emitter หรือตัวเปล่งแสงนะครับ ตัวปล่อยแสง แสงไปได้ไกลถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับ หรือว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กิโลนะครับ นี่ไม่ใช่ความสว่าง หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ ไม่ใช่นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะครับ หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ นะครับ meters นะครับ ไม่ใช่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ลูเมนนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตรนะครับ แสงสว่างสูงสุดรุ่นนี้เพียง สี่ร้อย ลูเมนเท่านั้นนะครับ โหมด low ที่ สี่สิบห้า ลูเมนนะครับ runtime ที่โหมด high เนี่ยอยู่ที่ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาที โหมด low อยู่ที่ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับ Impact ที่ หนึ่ง เมตรนะครับ แล้วก็ลงน้ำได้ถึง หนึ่ง เมตร แสงโหมด high ไปได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมตร โหมด low ที่ สามร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ สี่สิบห้า ลูเมนไปได้ถึง สามร้อยห้าสิบ เมตรเลย แรงกว่าไฟฉายที่เป็นพันลูเมนบางรุ่นอีกนะครับ แสงเข้มมากเลย ตัวนี้เป็นเลเซอร์คลาส ทรี บี นะครับ สาม บี Eye Safe แต่ก็ต้องระวังเพราะแสงมีความเข้มข้นมากๆ มีโหมดทั้งหมด สี่ โหมดนะครับ แรง เบา เปิดชั่วคราว strobe นะครับ แบตเตอรี่ที่รองรับการใช้งานก็คือเป็นแบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ นะครับ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ซึ่งให้มาแล้วในนี้นะครับ ตัวโครงสร้างไฟฉายทำด้วยอลูมิเนียมอลลอยนะครับ แล้วก็ในกล่องที่ให้มาจะมีสายคล้องมือนะครับ มีสาย ยู เอส บี Micro ยู เอส บี นะครับ ไม่ใช่ Type C นะครับ มีคู่มือแล้วก็มี registration product นะครับ เป็นการ์ดสำหรับลงทะเบียนนั่นแหละนะครับ เป็นใบรับประกัน มีคู่มือ manual เป็นภาษาอังกฤษ ภาษาจีน แล้วก็มีspare O-ring ให้มาคู่หนึ่งนะครับ ในคู่มือเองก็บอกรายละเอียดไว้ทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษ ซึ่งแนะนำให้อ่านดูก่อนนะครับ ถ้าสงสัยอะไรแบบเรื่องการใช้แบตเตอรี่เนี่ยว่าใช้แบตเตอรี่แบบไหนได้บ้าง ในนี้นะครับแนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งแปดหกห้าศูนย์ มีวงจรเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ใช้แบตเตอรี่ไม่มีวงจรนะครับ หัวแบนหัวนูนคิดว่าน่าจะใช้ได้หมดนะครับ แล้วก็แบตก้อนที่ยาวๆก็ใส่ได้นะครับ แต่ใช้แบตเตอรี่ หนึ่งหกสามสี่ศูนย์ ไม่ได้ หนึ่งสองสาม เอ สองก้อนไม่ได้นะครับ ใช้ไม่ได้ ตัวนี้เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ ไอ พี เอ็กซ์ เจ็ด นะครับ เรามาดูกันเลยนะครับว่าตัวไฟฉายตัวนี้มีความน่าสนใจยังไงบ้าง นอกจากดีไซน์ที่ดู ผมว่ามันก็ดูเรียบๆนะครับ ขนาดก็ไม่ได้ว่าใหญ่อะไรนะครับ โครงสร้างของไฟฉายทำด้วยอลูมิเนียมอลลอย anodize สีดำนะครับ ส่วนของหัว bezel นะครับ ผลิตเป็น stripe bezel ตรงนี้คือน่าจะเป็นการออกแบบให้มันดูทันสมัยยุทธวิธีนะครับ แล้วก็เลนส์นะครับ ตรงนี้เป็นเลนส์แบบ parabolic หรือเป็นเลนส์แก้วกระจกโค้งนะครับ เหมือนจะเป็น ที ไอ อาร์ lens แต่ว่าจริงๆก็ไม่เชิงนะครับ ตรงนี้ผมเรียกว่าเป็น parabolic lens ดีกว่านะ เป็นเลนส์โค้งนะครับ ซึ่งข้างในเราจะเห็นว่ามี ไดโอดนะครับไม่ใช่ไดโอดแก้ไขเป็น emitter นะครับหรือที่เรียกว่าตัวเปล่งแสงนะครับเป็น LEP นะครับก็คือเป็น Light Excitation Phosphor นะครับเป็นตัว phosphor ที่เปล่งแสงสีขาวออกมา ซึ่งรุ่นนี้จะเปล่งแสงสีขาวอมเหลืองนิดๆนะครับถ้าเป็นยี่ห้ออื่นจะเป็นขาวอมเหลืองขาวอมเขียวขาวจั๊วขาว ซี อาร์ ไอ ก็แล้วแต่เขาออกแบบนะครับกระจกแก้วใสมาก มีการยึดไว้ด้วยสกรูนะครับแล้วด้านในก็เป็นอะไรที่มืด dark มากนะเพราะต้องการลดการสะท้อนของแสงภายในให้แสงมันบีบแคบแล้วก็พุ่งไกลที่สุดนะครับมีฝุ่นนิดหน่อยช่างมันนะครับไม่ได้เป็นประเด็นมาก ส่วนของหัวไฟฉายมีการทำสันนูนขึ้นมานะครับเป็นการสกู๊ปเนื้อให้เป็นร่องและเป็นสันขึ้นมา เพื่อช่วยในเรื่องของการเพิ่มความแข็งแรงเวลาฟาดนะครับตกกระแทกจากที่สูงฟาดโดนอะไรแข็งๆหรือตกแล้วโดนอะไรเหยียบทับนะครับกดทับเป็นการกระจายแรงกดทับได้อย่างดีนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนดีไซน์นะครับดูสวยเรียบแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันการกลิ้งลดการกลิ้งหมุนเวลาระวางบนพื้นที่ไม่เสมอไม่เรียบนะครับก็จะไม่ค่อยหมุนนะครับนอกจากนั้นคลิปเองก็จะช่วยด้วยประมาณหนึ่ง ส่วนของ body ไม่ได้มี no ring แบบเป็น diamond หรืออะไรนะครับ เพราะ Nextorch ใช้ดีไซน์เรียบๆแบบนี้มานานแล้วตั้งแต่รุ่น ที เอ สาม เอ่อ ที เอ สี่ ที เอ สี่สิบ นะครับก็ใช้แบบนี้เดี๋ยวผมจะมาเทียบให้ดูหลังคลิปแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ ที เอ สี่สิบ กับ ที เอ สี่ ที เอ สี่ ผมไม่มีผมมี ที เอ สี่สิบ ดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับแต่ว่า แอล อี ดี คนละรุ่นกันแสงคนละระดับกันนะครับ มี marking บอกบวกลบก็คือการใส่แบตเตอรี่ให้ถูกด้าน serial number อยู่ชื่อยี่ห้อนะครับ Nextorch T เซเว่น แอล นะครับ Nextorch จะมี ที เซเว่น มีด้วยนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับเวอร์ชันไม่ใช่เป็น L E LEP laser แบบนี้ก็จะเป็น ที เซเว่น นะครับจะมี ที ไฟว์ นะครับมี ที ห้าสิบสาม นะครับมี ที ไฟว์ จี นะครับเป็น Hunting Set ซึ่งถ้ามีโอกาสบริษัทนำเข้ามาเดี๋ยวผมจะเอามารีวิวให้ดูอีกนะครับ ด้านข้างมีการเซาะร่องนะครับช่วยในเรื่องของการ grip ด้านข้างก็จะปาดเนื้อให้มันแบนลงนะครับเรา grip ก็จะรู้สึก firm แล้วก็แบนขึ้นพื้นที่ในการ grip มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นตัวไฟฉายไม่ได้เล็กมากแต่ก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ คลิปทำด้วย Stainless Steel พี วี ดี นะครับ Tension ดีความยาวใช้ได้เลยแล้วฝาท้ายเองก็จะเป็นสันขึ้นมาเหมือนกันนะครับดีไซน์เดียวกันนะครับไอเดียเดียวกันก็คือป้องกันการกระแทกการกดการทับนะครับหรือว่าการ เหยียบนะครับการบดทับได้อย่างดี แต่ส่วนของท้ายเองจะมีทำขอบขึ้นมาป้องกันตัวสวิตช์นะครับเกือบจะ สุดเลยนะครับคือประมาณเศษสองส่วนสามของทั้งหมดนะครับซึ่งตรงนี้จะมีการเจาะรูสำหรับใส่สายคล้องเป็นวงกลมฝั่งนี้จะเป็นวงรีนะครับสำหรับใส่สายคล้องเหมือนกัน นะครับแล้วขอบนี้ก็ช่วยในเรื่องของการวาง stand ได้ด้วยนะครับวางยืนได้การกลิ้งก็ได้ แล้วก็ตัวของไฟฉายนะครับรุ่นนี้ไม่ได้ทำ unibody หัวกับตัวเนี่ยเป็นสองชิ้นนะครับไม่เหมือน Nextorch รุ่นอื่นๆที่นิยมทำเป็นชิ้นเดียวกันจากโลหะชิ้นเดียวกลึงขึ้นมาแต่ตัวนี้มันมีความซับซ้อนในการประกอบออกแบบนะครับสังเกตว่าจะมีรอยตรงนี้นะผมใช้งานนะครับตกกระแทกมันก็เลยเป็นรอยนิดนึง นะครับแต่ก็รู้สึก solid ดีนะแข็งแกร่งดี การจะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ ต้องหมุนฝาท้ายออกมานะครับ ซึ่งฝาท้ายเองก็จะมีสปริงโหลดแล้วบอกไว้เลยว่าเป็นขั้วลบนะครับ ตรงนี้ แล้วก็ตัวท่อเองก็หนา มีแบตเตอรี่ให้มานะครับ เป็นแบตเตอรี่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์นะครับ ให้มานะครับ จริงๆตัวนี้ผมสับสนไม่แน่ใจว่าจริงๆตัวนี้อาจจะเป็นแถมแบตเตอรี่แบบที่มี ยู เอส บี เสียบชาร์จนะครับหรือให้สายชาร์จมา แต่นี้เป็นแบตตัวอื่นมั้งคิดว่านะครับ อาจจะเล่นกันสับเล่นกันไปเล่นมาสลับสับสนกันหมดนะครับ มีเกลียวดีนะครับ แล้วก็มี O-ring มาตรงนี้ดึงออกได้ถ้าไม่ต้องการนะ แต่ต้องถอดฝาก่อน แต่เราลองใช้งานก็คือใส่กลับเข้าไปนะครับ ส่วนของฝาท้ายมีความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกไปนะครับ ก็คือนอกจากสวิตช์จะเป็นสวิตช์ยางนะครับ ไม่ได้อยู่ตรงกลางนะ เป็นสวิตช์วงรี ซึ่งเขาจะปาดเนื้ออลูมิเนียมออกให้เราสามารถที่จะเอื้อมไปกดได้ง่ายขึ้นนะครับ จับถืออย่างเงี้ย หรือว่าจะอย่างนี้ก็ได้ไม่เป็นปัญหาอะไรนะครับ ตัวสวิตช์เองนะครับ ไม่ได้ออกแบบมาให้เป็น reverse click นะครับ ตัวนี้เป็น forward click คือแตะครึ่งทางก็ติดแล้วนะครับ กดคลิกก็คือเปิดค้าง ความพิเศษจะมีไฟนะครับ บอกสถานะในการชาร์จอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วตัวสวิตช์เองเองก็จะเป็นสวิตช์วงรีขนาดใหญ่นะครับ อยู่เกือบจะเต็มขอบฝาเลย ตรงนี้จะเห็นว่าด้านบนจะมีรูสำหรับใส่สายชาร์จนะครับ ซึ่งสายชาร์จที่ให้มาไม่ได้เป็น ยู เอส บี แบบปกตินะครับ มันจะเป็นสายชาร์จแบบนี้นะครับ เป็นกลมๆอย่างเงี้ย เราเสียบกับแหล่งพลังงานฝั่งนี้ แล้วฝั่งนี้ก็เสียบชาร์จเข้าไปอย่างเงี้ยนะ เป็นปลั๊กเสียบเฉพาะนะครับ ซึ่งก็บางคนอาจจะรู้สึกว่าเป็นประเด็นนะครับ เพราะว่าไม่อยากพกสายมันนะครับ ก็พกที่ชาร์จ หรือว่าพกแบตเตอรี่ที่ชาร์จที่หัวไปเลย ง่ายดีนะครับ แต่ถ้าจะชาร์จที่ตัวอุปกรณ์เนี่ยก็เป็น ไอ พี เอ็กซ์ เซเว่น นะครับ รูนี้เปิดอยู่โดนน้ำไม่พังนะครับ ผมลองใช้แล้วนะครับ โดนน้ำแล้ว ในรุ่นก่อนด้วยรุ่นนี้ด้วยนะครับ แต่เขาปิดไว้ว่าบางทีคือมันมีฝุ่นมีอะไรเข้าแล้วมันไม่ค่อยสบายใจนะครับ ก็ออกแบบเป็นฝาปิด ซึ่งฝาปิดนี้จะอยู่ติดกับตัวสวิตช์เลยนะ ถ้าสวิตช์ขาดไอ้นี่ก็ขาดนะครับ จริงๆมันปิดไม่สนิทหรอก มันแค่บังๆไว้เฉยๆนะครับ สังเกตดูนะครับ แค่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่ารุ่นก่อนที่ผมมีเช่น เช่น ที ซิกซ์ อ่า ไม่เขาเรียกว่าอะไรนะ เอ่อ เอ หก เหรอ หรืออะไรจำชื่อรุ่นไม่ได้นะ แล้วก็ตัวนี้เป็นรุ่น ที เอ สี่สิบ นะครับ ดีไซน์คล้ายกันเลย ขนาดก็ใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เทียบกันดูว่าขนาดแทบจะเหมือนกันเลยนะครับ ตัวนี้ไม่มีจุกปิดซะด้วยซ้ำนะครับ ก็โดนน้ำได้ไม่เป็นไรไม่พัง T เอ สี่สิบ เนี่ยจะเป็น Cree เอ็กซ์ เอ็ม แอล ทู นะครับ ส่วน ที เอ สี่ จะเป็น Cree เอ็กซ์ พี จี นะพุ่งกว่า แต่แสงเบากว่า ตัวนี้แสง เจ็ดร้อย กว่าลูเมนส์หรือ แต่ตัวนู้นเป็น สี่ร้อย หรือ ห้าร้อย ลูเมนส์นี่แหละนะครับ วางไว้นานฝ้าขึ้นเลย เช็ดซะหน่อยนะครับ แต่ว่ากระจกตัวนี้เป็นโพลีคาร์บอเนตนะครับ ดีไซน์เหมือนกันเลยนะครับ ขนาดใกล้เคียงกันด้วยนะครับ เพียงแต่ว่าตัวนี้มีไม่มีจุกปิด ตัวนี้มีจุกปิด แล้วก็เป็นลื่นๆกันลื่นนะครับ เวลากด อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ การใช้งานนะครับหรือว่า ยู ไอ ของไฟฉายตัวนี้ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะครับ เป็น forward click ก็คือแตะครึ่งทางติดนะครับ เปิดค้างคลิกนะครับ ก็ติดขึ้นมา การสั่งงานไฟฉายนะครับทำได้ สอง วิธีก็คือจะเป็นการแตะชั่วคราว หรือจะเป็นการเปิดแล้วเราปรับระดับความสว่างนะครับ การแตะชั่วคราวก็คือจะเป็นการเปิดที่ระดับ สี่ร้อย ลูเมนส์นะครับ เท่านั้นนะครับ ปล่อยมือเมื่อไหร่ไฟดับทันที แตะใหม่ก็จะเป็น สี่ร้อย อีกนะครับ แต่ถ้าเป็นการ double tap เร็วๆที่สวิตช์ท้ายนะครับ double tap นะครับ ก็จะเป็นการเข้า strobe นะครับ momentary จะเปิดค้างก็แค่คลิกลงไป ก็เข้า strobe แล้วนะครับ ไฟกระพริบ คราวนี้การปรับระดับความสว่างทำได้ด้วยการเปิดขึ้นมาก่อนนะครับ แล้วก็ tap สวิตช์ลงไปครึ่งเดียว ทีหนึ่ง ไฟจะลดความสว่างลงจาก สี่ร้อย ลูเมนเหลือ สี่สิบห้า ลูเมนก็คือลดลงเกือบ สิบ เท่านะครับ จาก สี่ร้อย เหลือ สี่สิบ ก็คือ สิบ เท่าใช่ไหมลงมา สิบ เท่า แต่นี้คือ สี่ร้อย เหลือ สี่สิบห้า ก็คือยังไม่ถึง สิบ เท่านะครับ น่าจะประมาณ เก้า เท่ากว่าหรือยังไงเนี่ยผมไม่เก่งเรื่องเลขด้วยนะครับ แสงของไฟฉายรุ่นนี้ก็คือมี hotspot ที่เข้มโคตรๆเลยและ spill แทบจะไม่มีเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟฉายนะครับให้ดูนะครับนี่ที่ระดับ สี่สิบห้า ลูเมนเท่านั้นนะครับ ระดับ low เห็นไหมครับ แสงจะเป็น hotspot เข้มมากๆเลยนะครับ เข้มสัสๆเลย แต่ถ้าเกิดเป็น tap อีกทีก็จะเป็น strobe แล้ว tap อีกทีก็จะเป็น high นะครับ มี hotspot ที่เข้มสีมันจะออก natural white หน่อยนะครับ ต้นวิดีโอคงจะเห็นศักยภาพของแสงและลักษณะของแสงไปแล้วนะครับ ก็คือปิดแตะติดปล่อยดับนะครับที่ สี่ร้อย เท่านั้นนะครับ double tap นะครับ from off hold ไว้ก็จะเป็น strobe นะครับ คลิกก็คือเปิดค้าง strobe หรือว่าปล่อยมือก็จะตัด เปิดมาใหม่ก็จะเป็น max อีก สี่ร้อย อีกนะครับ ถ้าต้องการปรับความสว่างก็เปิดก่อน tap ทีนึงจะเป็น low นะครับ จาก high เป็น low เริ่มที่ low เอ่อเริ่มที่ high เสมอ reset ที่ high นะครับ tap อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็น strobe นะครับ ไม่มี mem นะครับ จะ reset ที่ high โหมดพิเศษอีกนะครับ ซึ่งมันซ่อนอยู่ในคู่มือบอกหรือเปล่าไม่รู้แต่ข้างกล่องไม่มีก็คือเป็นโหมด เอส โอ เอส นะครับ เปิดไฟขึ้นมาก่อนที่ระดับไหนก็ได้นะครับ ไม่จำเป็น กดสวิตช์ท้ายค้างนะครับ สี่ วินาทีผมลองดูนะ ค้างครึ่งเดียวนะครับ อย่าให้ไฟดับอย่าให้ดังคลิกนะครับ ประมาณ สี่ วิ ไฟจะเข้าสู่โหมด เอส โอ เอส ทันที ซึ่ง เอส โอ เอส จะกระพริบที่ สี่สิบห้า ลูเมนส์นะครับ กระพริบเร็ว สาม ครั้งเว้น แล้วก็กระพริบ สาม ครั้ง แล้วก็เว้น แล้วก็สลับไปเรื่อยๆนะครับ สี่สิบห้า ลูเมนส์นะครับ runtime นานมากนะครับ ในคู่มือบอกไว้ตั้ง สี่สิบห้า ลูเมนส์เนี่ยเปิดได้ถึงนะครับ สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีเลยนะครับ กระพริบ แล้วกระพริบด้วยนี่น่าจะนานกว่า สี่ ชั่วโมงอีก แต่ถ้าเปิดค้างเนี่ย สี่สิบห้า ลูเมนส์เนี่ย สี่ ชั่วโมง สิบห้า นาทีเลย แบต สองพัน มิลลิแอม สองพันหกร้อย มิลลิแอมนะ ถ้าใช้แบตใหญ่กว่านี้ เยอะจุกว่านี้ก็นานกว่านี้อีกนะครับ แสง สี่ร้อย ลูเมนได้ สอง ชั่วโมง สิบห้า นาทีเลยนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ มีทั้งโหมด strobe tactical นะคือสามารถ tap tap strobe ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นการเปิดมาแรงทุกครั้ง tap แล้วมาเป็น low นะครับ หรือว่าจะเป็นการเข้า เอส โอ เอส ก็ได้ด้วยนะ เป็น outdoor เป็น search light ได้สบายๆนะ เป็นไฟฉายสายพุ่งตัวไม่โตที่หลายๆคนคิดว่าน่าจะสะใจกับระยะของแสงนะพันเมตรเลยนะ บวกๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็น่าสนใจดีนะครับ Nextorch T เจ็ด L นะครับ T เจ็ด L เร็วๆนี้ถ้ามี ที เจ็ด มา ที ห้า มาหรือตัวอื่นมา เดี๋ยวจะมานำมารีวิวให้ดูด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามชมนะครับ HEBI RAIDEN out.